ธรรมบทภาคที่ห้าแปลโดยพยัญชนะยกศัพท์เรื่องพระเถระชื่อว่ามหาโมคคัลลานะ นักศึกษาเปิดหนังสือไปหน้าหกสิบสองเริ่มย่อหน้า เริ่มตั้งแต่สถาอิมังตัสสะปุพพกัมมังเป็นต้นไป สถาอันว่าพระศาสดากเทตวาครั้นตรัสแล้วปุพพกัมมังซึ่งกรรมในการก่อน ตัสสะเถระสะของพระเถระนั้นอิมังนี้วัตวาตรัสแล้วว่า ภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายโมคคัลลาโนอันว่าโมคคัลลานะกตวากระทำแล้วกัมมังซึ่งกรรมเอตกังมีประมาณเท่านี้ปจิตวาไม่แล้วนิระเยในนรก วัสสาสตะสหัสสานิสิ้นแสนแห่งปีทั้งหลายอเนกานี้ไม่ใช่หนึ่ง โจเรหิโกเตตวา สันจุนนิโต ผู้อันโจรทั้งหลาย ทุบ ให้ละเอียดด้วยดีแล้ว เอวังเอวะอย่างนั้นนั่นเทียวอัตตาภาวสเตในร้อยแห่งอัตภาพปโตถึงแล้วมรณังซึ่งความตายวิปากาวเสเสนะ ด้วยวิบากอันเหลือลง มรณังอันว่าความตาย กัมมานุรูปังเอวะอันสมควรแก่กรรมนั่นเทียวอัตโนของตน โมคคัลลาเนนะอันโมคคัลลานะละทางได้แล้วเอวังอย่างนี้ ติทิยสตานิอันว่าร้อยแห่งเดรัจฉีทั้งหลายปัญจห้าสถิงกับโจรสเตหีด้วยร้อยแห่งโจรทั้งหลายปัญจหีห้า ปรุสิตวาปรุสรายแล้วปุตตสาต่อบุตรมะมะของเราอปทุทัสสะผู้ไม่ปรุสรายแล้ว ละเพียงสู่ได้แล้วมรณังซึ่งความตายอนุตรูปังเอวะอันสมควรนั่นเทียว หิด้วยว่าปุคโลอันว่าบุคคลปทุสันโตปทุสรายอยู่ปุคลสะต่อบุคคลอปทุทัสสะผู้ไม่ปทุสรายแล้ว ปาปุนาติ ย่อมถึงอนายพยสนังซึ่งความเสื่อมมิใช่ความเจริญกรเนหิด้วยเหตุทั้งหลายทัสหิสิบเอวะนั่นเทียวอิติดังนี้ อนุสันทิงคเทตวาธัมมังเทเสนโตเมื่อทรงสืบต่อซึ่งอนุสนธิแสดงซึ่งธรรมอภาสีได้ตรัสแล้วคาถาซึ่งพระคาถาทั้งหลายอิมาเหล่านี้ว่า โยปุคโลอันว่าบุคคลใด ทุสติย่อมปทุสร้าย ขีณาสเวสุในพระขีณาสพทั้งหลายอปทุเถสุผู้ไม่ประทุษร้ายแล้ว อทันเดสุผู้ไม่มีอาชญาทันเดนะด้วยอาชญา โสปุคโลอันว่าบุคคลนั้น นิคัจฉติย่อมเข้าถึง ทัสสันนังฐานานังแห่งฐานะทั้งหลายสิบหนา ฐานังซึ่งฐานะอัญญตรังอย่างใดอย่างหนึ่งขีปังเอวะพลานันเทียว ปาปุเนพึงถึง เวทนังพรุสังวาซึ่งเวทนาอันหยาบหรือชานิงวาหรือว่าซึ่งความเสื่อม สรีรัสสะเพทนังวา ซึ่งความแตกไปแห่งสรีระหรือ คารุกังอาพาทังวาปี แม้หรือว่าซึ่งอาพาธอันหนัก จิตตเขปังวา ซึ่งความกับสกสายแห่งจิตหรือ ราชโตอุปสคังวาหรือว่าซึ่งความขัดข้องแต่พระราชา อภคานังทารุณังวา ซึ่งการกล่าวตูอันทารุณหรือ ปริขยังยาตีนังวาหรือว่าซึ่งความสิ้นไปรอบแห่งญาติทั้งหลาย โภคานังปะพังคุนังวา หรือว่าซึ่งความผุพังแห่งโภคะทั้งหลาย อทวาอีกอย่างหนึ่งอัคคีอันว่าไฟปาวโกผู้ชำระดหติย่อมไม่อาคารานิซึ่งเรือนทั้งหลายอาสาปุคลสาของบุคคลนั้น โสปุคโลว่าบุคคลนั้นทุปัญโยผู้มีปัญญาชั่ว อุปัชติย่อมเข้าถึงนิรยังซึ่งนรกเพทาเพราะอันแตกไปกายสะแห่งกายอิติดังนี้อโถอันว่าอัดว่า ขีณาสเวสุในพระขีณาสพทั้งหลายกายทันดาธิวิรหิเตสุ ผู้เว้นแล้วจากอาชญามีอาชญาอันเกิดแล้วแต่กายเป็นต้น อิติดังนี้ตถาปเทสุในบททั้งหลายเหล่านั้นหนาปทัสสะแห่งบทว่าอทันเดสุอิติดังนี้อโถอันว่าอัดว่า นิรปราเทสุ ผู้มีความผิดออกแล้ว ปเรสุชเนสุวา ในชนทั้งหลายเหล่าอื่นหรืออัตนิวาหรือว่าในตน อิติดังนี้ปรัสสะแห่งบทว่าอภรุเถสุอิติดังนี้อโถอันว่าอัดว่า ทัสสสุทุกขาการเนสุ ในเหตุแห่งทุกข์ทั้งหลายสิบหนา การนังซึ่งเหตุอัญญตรังอย่างใดอย่างหนึ่งอิติดังนี้ คาถาปาทัสสะแห่งบาทแห่งพระคาถาว่า ทัสสนะมัญญตรังฐานังอิติดังนี้อโถอันว่าอัตว่า เวทนังซึ่งเวทนาปุระสังอันหยาบ ศีสะโรคาทิเพทังมีโรคในศีรษะเป็นต้นเป็นประเภท อิติดังนี้ปทัสสะแห่งบทว่าเวทนังอิติดังนี้อโถอันว่าอัตว่า ชานิงซึ่งความเสื่อมธนัสสะแห่งทรัพย์กิจฉาทิคตัสสะ อันถึงทับโดยยาก อิติดังนี้ปทัสสะแห่งบทว่าชานิงอิติดังนี้อโถอันว่าอัตว่า สรีระเพทนังซึ่งอันแตกไปแห่งสรีระ หัตถเฉทาธิกังมีการตัดซึ่งมือเป็นต้นอิติดังนี้ปทัสสะแห่งบทว่าเพทนังอิติดังนี้อโถอันว่าอัตว่า ครุกาพาทังวา หรือว่าซึ่งอาพาธอันหนัก ปะคหตาเอกจักขุปีทาสปี กุณิภาวะกุทโรคาทิเพทัง มีความเป็นแห่งบุคคลผู้มีข้างข้างหนึ่งอันโรคขจัดแล้ว และความเป็นแห่งบุคคลผู้มีจักษุข้างเดียว และความเป็นแห่งบุคคลผู้ไปด้วยตัง และความเป็นแห่งบุคคลผู้ง่อย และโรคเรื้อนเป็นต้นเป็นประเภท อิติดังนี้ปทัสสะแห่งบทว่าคารุกังอิติดังนี้อโถอันว่าอัตว่า อุมมาทังซึ่งความเป็นบ้าอิติดังนี้ปทัสสะแห่งบทว่ากิตเขปังอิติดังนี้อโถอันว่าอัตว่า ยัสสะวิโลปะละอุปสกขังวา วาหรือว่าอุปสกขัง ซึ่งความขัดข้องราชโตแต่พระราชายัสสะวิโลปะเสนาปฏิฐานาธิ อชินทนาธิกัง มีการลดซึ่งยศและการแย่งชิงซึ่งตำแหน่งมีตำแหน่งแห่งเสนาบดีเป็นต้นเป็นต้น อิติดังนี้ปทัสสะแห่งบทว่าอุปสกขังอิติดังนี้ อโถอันว่าอัดว่า อทิฏฐาละอภัคขานังวาอภัคขานังซึ่งการกล่าวตูทารุณังอันทารุณเอวรูปังอันมีอย่างนี้เป็นรูปว่า อิทางสันทิเฉทาธิกรรมมังวา อันว่ากรรมมีการตัดซึ่งที่ต่อเป็นต้นนี้หรือ อิทางราชปราทกรรมมังวา หรือว่าอันว่ากรรมคือความผิดในพระราชานี้ ตยาอันท่านกตังกระทำแล้วอิติดังนี้ อธิธาอสุตาอจินตาปุพัง อันอันตนไม่เคยเห็นแล้วและไม่เคยฟังแล้วและไม่เคยคิดแล้ว วาหรืออิติดังนี้ปัทสะแห่งบทว่าอภคานังอิติดังนี้อโถอันว่าอัตว่า อัตโน ละ ปริขยังวา ปริขยังวา หรือว่าซึ่งความสิ้นไปรอบญาตินางแห่งญาติทั้งหลายสมถานังผู้สามารถอัตโนอวัสโยภวิตุงเพื่ออันเป็นผู้เป็นที่อาศัยของตนเป็น อิติดังนี้คาถาปทัสสะแห่งบาทพระคาถาว่า ปริขยังวะยาตีนางอิติดังนี้อโถ อันว่าอัตว่า ปะพังคุภาวัง ปฏิภาวังวา หรือว่าซึ่งความเป็นแห่งของผุพัง ปะพังคุภาวังคือว่า ปฏิภาวังปฏิภาวังซึ่งความเป็นแห่งของเน่า อิติดังนี้ปทัสสะแห่งบทว่าปะพังคุนังอิติดังนี้ อโถอันว่าอธิบายว่าหิก็ ทันยังอันว่าข้าวเปลือกเคเหในเรือนอาสาปุคลสาของบุคคลนั้น ยังใด ตังทันยังอันว่าข้าวเปลือกนั้น อาปัจจติย่อมถึงทั่วปุติภาวังซึ่งความเป็นแห่งของเน่า สุวรรณังอันว่าทองเคเหในเรือนปุคลสาของบุคคลตัสสะนั้นยังใด ตังสุวรรณังอันว่าทองนั้น อาปัจจติย่อมถึงทั่ว อังคารภาวังซึ่งความเป็นแห่งฐานเพลิง มุตตาอันว่าแก้วมุกดาทั้งหลายเคเหในเรือนตัสสะปุคลสาของบุคคลนั้น ยากองใด ตามุตตาอันว่าแก้วมุกดาทั้งหลายกองนั้น อาปัจชันติย่อมถึงทั่ว กาปาสติภาวังซึ่งความเป็นแห่งเมล็ดแห่งฝ้าย กหาปนาอันว่ากหาปณะทั้งหลายเคเหในเรือนปุคคลสะของบุคคลตัสสะนั้นเยกองใด เตกหาปนาอันว่ากหาปณะทั้งหลายกองนั้น อาปัจชันติย่อมถึงทั่ว กัปปลาขันดาที่ภาวังซึ่งความเป็นแห่งวัตถุมีชิ้นของกระเบื้องเป็นต้นสตาอันว่าสัตว์ทั้งหลาย ทวิปทะจตุปทา ผู้มีเท้าสองและมีเท้าสี่ เคเหในเรือนปุคคลสะของบุคคลตัสสะนั้นเยเหล่าใดสตาอันว่าสัตว์ทั้งหลาย ทวิปทะจตุปทา ผู้มีเท้าสองและมีเท้าสี่ เตเหล่านั้น อาปชันติย่อมถึงทั่ว กานาทิภาวังซึ่งความเป็นแห่งสัตว์มีสัตว์บอดเป็นต้นอิติดังนี้ปัณฑิเตนะอันบัณฑิตเวทิตโพพึงทราบอโถอันว่าอัดว่า อคิสมิงครั้นเมื่อไฟ ดาหะเก อันไม่อัญญสมิงอย่างอื่น อวิชมาเนปีแม้ไม่มีอยู่อสนิอัคคิปฏิตวาดหติวา อันว่าไฟคือสายฟ้าตกไปแล้วย่อมไม่หรือ อัตโนธรรมตายะอุทิโตปาวโกดหติเอวะวา หรือว่าอันว่าไฟผู้ชำระ อันตั้งขึ้นแล้วตามธรรมดาของตน ย่อมไม่นั่นเทียว ทวิติขตุง สองสามครั้งเอกสังวัชเรในปีหนึ่ง อิติดังนี้ปททวยสะแห่งหมวดสองแห่งบทว่าอาคิดหติอิติดังนี้อโถอันว่าอัดว่า วัจนางอันว่าพระดำรัสว่า นิรยังโสอุปชติอิติดังนี้ภควาอันพระผู้มีพระภาคเจ้าวุตตังตรัสแล้วทัสเสตุงเพื่ออันทรงแสดง ทิเถวะธัมเมละ ปะพตังฐานัง ตรงนี้รวบแปลนะครับ ฐานังซึ่งฐานะ อันอันบุคคล ปัตวาปิแม้ถึงแล้ว อิเมสังทัสสันนังฐานานังอจตรังฐานัง แห่งฐานะทั้งหลายสิบเหล่านี้หนา ซึ่งฐานะอย่างใดอย่างหนึ่ง ธรรมเมในธรรมทิเทวะอันอันสัตว์เห็นแล้วเทียว พึงถึงตอนนี้นะครับปัตตพังพึงแปลนะครับพึงถึง สัมปราเยในภพเป็นที่ไปในเบื้องหน้าพร้อมเอกังสเน โดยส่วนเดียว อิติดังนี้ พระสะแห่งบทว่านิรยังอิติดังนี้เป็นต้น เทศนาวสาเนในการวิสลงแห่งเทศนาพหูชนานว่าชนทั้งหลายมากปาปุนิงสุบรรลุแล้วอริยผลานิซึ่งอริยผลทั้งหลายโสตาปฏิผลาทีนี้มีโสดาปฏิผลเป็นต้นอิติดังนี้แล มหาโมคคัลลานะเถรวัตถุอันว่าเรื่องแห่งพระเถระชื่อว่ามหาโมคคัลลานะนิตังจบแล้ว